โอ้เยอะแยะเลย
เดี๋ยว ไหนดูดิ
ตัวเล็ก ตัวไม่ใหญ่
ต้องลงไปแล้วก็ช้อนไปตามทาง
นะ ตรงนี้มันไม่ก็มีหรอกมีตรงนี้ กุ้งเล็กอ่ะ
เออนั่นแหละตักอีก เยอะไหม
ติดดิน มีปูด้วย
โอ้ได้เยอะเลย
ปูก็ได้ ติดโคลนว่ะ
ส่อนกุ้งค่ะพี่น้องคุณไปตักอย่างนั้นมันต้องช้อนโดนโคลนสิเอามาฉันจะเป็นคน ช้อนเอง
มีปูด้วยปูหนีบ
เอามันออกสิ ระวังหนีบ
ดีวิกวิกใช่ไหมอ้าว
โอ้เพียบเลยอ่ะ หลายเลยค่ะพี่น้องส่อนกุ้ง